นี่คือความหวังของเรานี่คืออนาคตของเรา สวยหรูไหมสวยหรูมากเลย พี่น้องเห็นไหม ว่าพระเจ้าวางอนาคตที่สวยหรูกับท่านอย่าวาดอนาคตของท่านที่แตกต่างจากสิ่งที่พระเจ้ากำหนดไว้ โลกนี้จะเหมือนค่ายฝึกฝนชีวิต สำหรับเรานะ สถานการณ์ในโลกนี้เป็นเหมือนค่ายฝึกฝนชีวิตสำหรับเรา สำหรับเพื่อเราสำหรับนิรันดร ดังนั้นทุกสิ่งเพื่อฝึก ทุกสิ่งเพื่อเตรียม ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าดีหรือไม่ดีเพื่อฝึกและเตรียม ประเด็นปัญหาก็คือว่าคน เรียนรู้ และรับและตอบสนองแค่สิ่งดี แต่คนไม่เรียนรู้และไม่รับและไม่ตอบสนองเมื่อสิ่งนั้นไม่ดี ทำไมเขาไม่รับการฝึกฝน นั่นแหละคือความหวังของการทรงเรียก โลกนี้เป็นเหมือนค่ายฝึกชีวิตของเราสำหรับนิรันดร ทุกสิ่งเพื่อฝึกและเตรียมเรา ดังนั้นถ้าใครก็ตามมีมุมมองของชีวิตเช่นนี้ มันจะเปลี่ยนชีวิตของเราอย่างมากเลย วันนี้ถ้าถ้ามีมุมมองแบบนี้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราไม่มีคำว่าบังเอิญ แต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเราพระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นเพื่อเตรียมฝึกเราให้พร้อมเพื่อจะอยู่นิรันดรกับพระองค์ มันจะเปลี่ยนชีวิตของเราในการเผชิญสิ่งต่างๆในโลกนี้ เพราะว่ามันเป็นมุมมองของความจริง พี่น้อง เราไม่ได้เปลี่ยนเพราะความรู้นะ แต่เราเปลี่ยนเพราะความจริงชีวิตของคนไม่ได้เปลี่ยนเพราะอ่านพระคัมภีร์นะ แต่ชีวิตของคนเพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เอาพระคัมภีร์ ตอนที่เราอ่านแตะเข้าไปในหัวใจของเราและเรารู้สึกแปลปราบใจเพราะความจริงของพระองค์